พระธรรมวิทยากร พระธรรมทูต และพระธรรมจาริก เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจ ณ สหรัฐอเมริกา วันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม 2566 พระครูโสพลอาภากร เจ้าคณะอำเภอเขื่องใน พระมหาอดิศักดิ์อภิปัญโย เจ้าอาวาสวัดบรมสถน พระครูปลัดบัณฑิตอินทเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสังกระจายวรวิหาร ได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจ เรียนรู้งานพระธรรมทูต ณ วัดพรหมวชิรญาณ รัฐมินนิโซตา สหรัฐอเมริกา โดยเมตตาในเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ประธานอำนวยการวัดพรหมวชิรญาณ รัฐมินนิโซตา เมืองเซนต์หลุยส์พาร์ค สหรัฐอเมริกา เป็นระยะเวลา1 เดือน การนี้พระมหาจำเนียรจิรปัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาส WBTVwatyannawa หัวหน้าพระธรรมทูตวัดพรหมวชิรญาณ พร้อมด้วยคณะพระธรรมทูต คณะกรรมการวัด อำนวยการเดินทางและการปฏิบัติศาสนกิจเพื่อพระศาสนา